แตงโมซอนญ่าพลัสหรือแตงโมเจียไต๋เยอะๆจ้า อืม สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอจะพาทุกคนมากินเมนูในวัยเด็กของไอค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมคะว่าไอเอาแตงโมมาทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้สำหรับเมนูในวันนี้ก็คือข้าวเหนียวแตงโมแบบยั่วๆจ้า หลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าข้าวเหนียวแตงโมมันคืออะไร ปกติจะเคยเห็นแค่ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียน แต่นี่เป็นข้าวเหนียวแตงโมค่ะ บอกได้เลยว่าสำหรับเมนูนี้มันมีสตอรี่ที่ไปที่มาค่ะ ก็คือสมัยตอนไอเป็นเด็กใช่ไหมคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะแบบไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพ ก็ฝากไอไว้ให้คุณยายเลี้ยงที่บ้านนอก วิถีคนชนบทเนาะก็แบบมีอะไรก็กินตามเกิดตามมีนะทุกคนค่ะ คุณยายก็จะชอบพาไอกินข้าวกับแตงโม ข้าวกับกล้วยอะไรแบบเนี้ยสำหรับเมนูในวันนี้ก็เลยแบบนึกอยากย้อนวัยเด็กอีกสักครั้ง ก็เลยเอามาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูค่ะ และไอก็จำความได้ว่าแตงโมที่คุณยายชอบเอาให้ไอกินตอนเป็นเด็ก จืดๆราคาถูกๆที่เขาเอามาเล่ขายตามหมู่บ้านน่ะ หลายๆคนอาจจะเคยกินใช่ไหมคะ จนไอโตขึ้นไอได้มารู้จักกับแตงโมซอนญ่าพลัสหรือแตงโมเจียไต คือบอกได้เลยว่าหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะทุกคนค่ะ ไอติดใจในความหวานฉ่ำของเขา แล้วสีแดงแบบเนี้ย คือติดใจจนชนิดที่แบบว่าต้องซื้อมาแช่เย็นที่บ้านไว้กินตลอดเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ พูดยาวไปแล้วค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ คือมันต่างจากแตงโมทั่วไปนะ คือแตงโมทั่วไปมันจะเป็นเนื้อนุ่มเนื้อทรายใช่ไหมคะ อืม แต่สำหรับแตงโมสายพันธุ์นี้น่ะ เขาจะมีสีที่แดงแป๊ดค่ะ แล้วก็เนื้อกรอบเนื้อแน่น หวานฉ่ำ อร่อย เดี๋ยวเรามาลองกินกับข้าวเหนียวนะคะ อืม เป็นเมนูที่แบบว่าย้อนวัยเด็กจริงๆ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อืม ไอ้ว่าหลายๆคนก็เคยกินเหมือนไอซ์แหละ ข้าวเหนียวกับแตงโม วิถีคนชนบทเนาะ นี่ อืม ทุกคนมันเข้ากันนะ ลองไปกินดู เพราะโดยส่วนตัว ก็คือแตงโมเจียไต๋น่ะ หรือแตงโมซอนญ่าพลัส เขาอร่อยอยู่แล้ว เป็นแตงโมสายพันธุ์ที่ชาวเกษตรกรเขานิยมปลูก เพราะขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อร่อยทุกคน อืม เป็นผลไม้ที่ไอต้องซื้อมาแช่เย็นไว้กิน อากาศร้อนๆแบบเนี้ย ได้กินแตงโมเย็นๆเนี่ยมันสดชื่นจริงๆนะทุกคน ฉ่ำน้ำมาก เป็นลูกอมหัวใจ ให้ทุกคนค่ะ อืม หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าสำหรับแตงโมซอนญ่าพลัสนี่ดูยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นแตงโมซอนญ่าพลัสนี่ให้ทุกคนสังเกตเลยนะคะ เขาจะมีแบบทรงกลมรีค่ะ แล้วก็มีลายคริมสันสีเขียวอ่อนสลับกับสีเขียวเข้มค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ตามตัวอย่างลูกใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย และที่สำคัญเนื้อในแบบสีแดงแป๊ดหวานเจี๊ยบชื่นใจค่ะ อร่อย และที่สำคัญทุกคน กรอบเด้งสู้ฟันมากเลยค่ะ ชอบ ชอบกินแตงโม ทั้งสี่เหลี่ยมก็มี คือวิธีหั่นแตงโมมันหั่นได้หลายแบบเลยนะคะ อันนี้คือหั่นเอง ตามประสีประสาเนาะ อาจจะออกมาแบบไม่สวยงามก็อย่าว่ากันนะคะ สำหรับใครที่อยากกินแตงโมซอนญ่าพลัสหรือแตงโมเจียไต๋เหมือนไอซ์นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายผลไม้ เทสโก้โลตัส หรือรถเข็นผลไม้ที่มีสัญลักษณ์ซอนญ่าพลัสนะคะ ต้องไปลองดูนะคะ ใครที่บอกว่าแตงโมก็คือแตงโม ถ้าได้ลองแตงโมซอนญ่าพลัสจากเจียไต๋ บอกได้เลยว่าติดใจแน่นอนค่ะ อร่อยยกนิ้ว ฉ่ำ หวานฉ่ำมาก อิ่มพอดีค่ะทุกคนค่ะ กินไปเยอะมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย